อยู่ช่อง Fishing Spider นะครับ แล้ววันนี้ เราจะตกปลาเจ้าพระยา กันนะครับ และ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปรับพี่โบ๊ทที่กำลังกลับมาจากโรงเรียน เดี๋ยวเราไปที่รอกันนะครับ ไปเลยก็ ตอนนี้เราก็มาถึง หน้าที่รอ พี่โบ๊ทแล้วนะ ตอนนี้พี่โบ๊ทก็ยังไม่มา กลับจากโรงเรียนนันทมุนีบำรุง ผมก็ นั่งรอ ไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหน ผมก็ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้ นี่เป็นเวลา บ่าย 2:45เรากันยาว ตัดภาพไปตอนที่โบ๊ทมาดีกว่า Let's go ตอนนี้ผมก็รอมานานแล้วนะโบ๊ทก็ยังไม่มา นานจริงๆด้วยแหละ นานแบบโคตรนานเลยแหละ จะไปรอกันต่อ Let's go โอ้ก็ไปจองเรียนแล้วนะครับ <laughs> ไปไปไป
พี่เคไม่ด่าเหรอวะ
ไม่ ก็บอกว่ามารับเพื่อน ไอ้เหี้ย แล้วพี่เคบอกว่าไปมหาลัยไปรับแฟนเสร็จไอ้เหี้ย รั่วเลย
ต่างฝ่ายต่างมีความลับ
<laughs>
ที่ของงัดเคล็ดลับมาก่อน กลิ่นมะลิ เอาแบบไหนวะ แบบนี้ไหม ขวดใสหรือว่าขวดที่มีสี
แล้วแต่ ไม่รู้
กลิ่นใบเตยกลิ่นกะทิ กลิ่นกะทิแล้วกัน แล้วก็ลังข้างบนก่อน มี20ใช่ไหมครับ ไม่ครับ
พี่เคขับมาพร้อมรถเมล์เลย
ก็ตอนที่พี่ลงใช่ไหม หางตาพี่เห็น เกียร์อโน่คันขาวคันตรงน่าจะเป็นพี่เคนั่นแหละพี่ไม่ได้สังเกตแล้วก็เดินเรียกมาเอง
แล้วพี่เคก็แฟนพี่เคก็มองหน้ากูแล้วก็ยิ้มไม่เหี้ย แล้วแฟนที่โรงเรียนนั้นเอง
ไปไปไป ไม่กูหมายถึงปิด
เนี่ยเรา อยู่ที่บ้านและกำลังออกเดินทางไปหมายเจ้าพระ
เดี๋ยว
อย่าใช่ นี่คันเราคันดีคันเดิม แต่ว่าคลิปนั้นตัดไม่ได้ตัดลงไม่ได้
อะไรฮะ
เราจะไปเจอกันที่หมายเลยครับ โอ้โหย นี่โอ้โหยเต็มตีนกูเลย Let's go my friend
ทุกอย่างที่เคยเห็นในวันนี้สวยงามกว่า เพราะมีเธอ
แม่มันถามมัน
ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าไร
ไม่ไปตกหลังบ่อ
ที่ได้มีเธอร่วมทางกันไป เชื่อไหมว่าฉันยิ้มง่ายกว่าทุกวันที่ผ่านและฉันมีเธอตรงนี้ จะทำให้โลกนี้ไม่กว้างเกินไป และทุกวินาทีฉันมีความหมาย
รอบนี้เป็นตาของพี่โบตีนะครับ นี่เจ้าพญาจริงๆเลย มาจริงครับไม่ได้โม้ เพราะว่ามาจริง ส่งอาตะคูไปแล้วไปนู่นนะเห็นไหม ไปนู่นเลยนี่ เยี่ยมมากครับ ตอนนี้เรากำลังรอ รอและรอและรอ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 พี่ใส่โฟมยัง มันน่าเสียวตกมากเลยนะครับ อันนี้ประมาณกี่นิ้ววะ
ประมาณ อะไรกี่นิ้ว
เนี่ย เท่านั้นที่เดินเนี่ยกว้างกี่นิ้ว
ประมาณ
ตอนนี้พี่โบ๊ทกำลังคิดอยู่นะทุกคน คิด รู้สึกว่า งั้นก็ไปตัดตอนที่เราได้ปลากันนะครับ Let's go my friend
กี้ได้ปลาแล้ว เมื่อกี้ก็ตกทีนี่เยอะมาเลย เมื่อกี้น้องผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้ ชี้ใจเย็นค่อยๆหมุน ตอนนี้เราอยู่หมายรับครับ วิ่งว่ะไอ้หวายไอ้หวายไอ้หวายวะเดี๋ยวว่าจะโกก มาแล้วนะทุกคน ตอนนี้มาแล้ว
โกกไอ้ตะเพียน
โกกตะเพียนหางแดงโหใหญ่ครับผม
ที่ใหญ่วะอุ้ย
ใหญ่นะ
ไม่ใช่หักวะ
ชี้มานี่ชี้มาล่างชี้มาล่าง
คนดูครับ
ใหญ่ ใหญ่ครับผมตัวนี้
อุ้ยแต้มแรก
ไปครับผมโหอร่อยเลยไซส์นี้ไปลงมาข้างล่างครับ
ตะเพียนหางแดง
เก็บ
แล้วนี่อ่ะ
สิ่งสารสัตว์ไปหนึ่ง
ได้แล้วครับแต้มแรกนี่เจ้าพญานี่ทุกคนเจ้าพญาของแท้ๆเลยนะ ไม่มีแบบเตรียมเลยนะไม่มีแบบ ถ่ายฉาก อันนั้นของแท้เลยนะ นี่วางคันเบ็ดนี่ของแท้เลยนี่ทางเดินโคตรจะเบี้ยว
จับถุงให้พี่หน่อย
โอเค
ไฟนี้กำลังกินครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เราได้ตัวหนึ่งไป let's go ทุกคนครับคลิปมันตัดไปนะครับพอดีว่าผมได้กุ้งเพิ่มนะครับแล้วก็ได้ปลาตะโกกเพิ่มนะครับ และก็คลิปนี้ก็จบเป็นเรียบร้อยนะครับจะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย